สวัสดีค่ะทุกคนเรามาต่อกันเลยค่ะจักรพรรดินีตอนที่ 45 ลมหนาวมาแล้ว โอ้ย เจอแล้วในที่สุดก็หาเจอสักที ด้วยสิ่งนี้แหละ ฉันเองจะช่วยท่านผู้นั้นได้สักที ด้วยสิ่งนี้แหละ ฉันเองก็จะช่วยคนผู้นั้นได้เหมือนกัน ฮึแล้วราชาแห่งยมโลก ก็จะตื่นขึ้น ถึงแม้คราวก่อนจะล้มเหลว แต่วันนี้ฉันต้องทำให้สำเร็จ นอกจากนั้นแล้วหมู่บ้านที่ถูกโจมตีไปต้องส่งกำลังเสริม มีการประชุมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหล่าเสนาบดีที่มาที่พระราชวังก็พลอยมากขึ้นด้วยเช่นกัน ถึงจะดีที่มีโอกาสในการหาตัวเผ่าปีศาจเพิ่มมากขึ้นก็เถอะ แต่นั่นหมายความว่าความเสียหายของผู้คนก็กำลังหนักมากขึ้นด้วยนะสิ เพราะฉะนั้น ฉันต้องรีบถอนรากถอนโคนเผ่าปีศาจให้เร็วที่สุด หวังว่าวันนี้จะหาตัวเผ่าปีศาจที่เจอที่สวนคราวก่อน หืม อะอะเจอแล้วแต่ว่าไม่เห็นจะสัมผัสถึงพลังของเผ่าปีศาจได้เหมือนเมื่อตอนนั้นเลย ตอนนั้นฉันก็ไม่น่าจะเข้าใจผิดไปเองนี่นา ลองตามไปก็แล้วกัน ห้องล็อกกุญแจเหรอ แกรก ข้างในก็เหมือนกับห้องเก็บของธรรมดาเฉยๆนี่ ไม่น่าจะมีของสำคัญอยู่ในที่แบบนี้นี่นา อยู่ตรงไหนนะ เอายังไงดีนะ ฉันควรจะหยิบไม้เท้าออกมาสู้เลยดีไหม แต่ถ้าเกิดว่าการต่อสู้รุนแรงขึ้น ผู้คนก็คงจะสังเกตเห็นนะสิ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเจ้านั่นก็อาจจะซ่อนพลังไว้ แล้วใส่ร้ายป้ายสีฉันเหมือนตอนนั้นก็ได้ งั้นจับตาดูอีกหน่อยแล้วกัน ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าเขาจะทำอะไรแล้วค่อยจับตัวก็คงไม่สายหรอก แย่แล้วสิ ถ้าถูกจับได้ตอนนี้ เธอเป็นใครกันแน่ <sighs> ทำไมริชาถึงมาอยู่ที่นี่ แย่แล้ว มันเป็นเรื่องใหญ่แล้ว เป็นแบบนี้ฉันก็ฟาดเผ่าปีศาจไปได้นะสิ ต้องหาโอกาสใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย แต่ว่า แปลกจัง ทั้งที่อยู่ในสถานการณ์น่าสงสัยแบบนี้ แต่ฉันกลับไม่คิดว่านายจะทำร้ายอะไรฉันเลยแฮะ ให้ตายสิ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ อะไรนะ ไม่ได้กำลังจะออกมาใช่ไหม ฉันจะมาถูกจับได้ตรงนี้ไม่ได้นะ มาซ่อนทางนี้ก่อนเพคะ เจอแล้ว หาอะไรเจอกันแน่นะ เจอสักทีนะ นั่นมันเป็นภาษาของพวกเราปีศาจ ไม่แน่ใจว่าเขาพูดว่าสูญสลายหรือเปล่านะ ฉันไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร แต่ตอนนี้ฉันต้องหยุดมันก่อน สลายกลายเป็นฝุ่นไปแล้วเหรอเนี่ย แล้วชิ้นส่วนสีดำนี่มันคืออะไรกัน น่าสงสัยจังเลย ริชามากับพวกลูกน้องนี่เอง เธอก็เป็นเผ่าปีศาจงั้นเหรอ เพคะ ไม่ใช่ ไม่มีทางเพคะ ฉันไม่ใช่เผ่าปีศาจ แล้วถ้าไม่ใช่ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่เวลานี้ล่ะ คือว่าหม่อมฉันเดินเล่นแล้วก็หลงทางมาน่ะเพคะ โอ๊ย ฉันเจ็บนะเพคะ ไม่ใช่เวทมนต์สินะ ชายคนนั้นคือบารอนสเวนที่ถูกต้องสงสัยว่าเป็นเผ่าปีศาจและอยู่ระหว่างการไล่ล่าเพื่อควบคุมตัว แต่เธอรู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ที่นี่ ก็หม่อมฉันหลงทาง คิดว่าคำแก้ตัวง่ายๆแบบนั้นมันจะใช้ได้ผลในสถานการณ์นี้หรือไง เปล่านะเพคะ พาตัวเธอไป และมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ จับตาดูเธอให้ดีด้วยล่ะ ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันล่ะ อยากจะหนีไปทั้งอย่างนี้เลย แต่คงไม่ได้สินะ เบน เอายามาแล้วใช่ไหม อยู่นี่แล้วพะยะค่ะ นั่นมันยาอะไรน่ะ อย่าบอกนะว่าจะฆ่าฉันเพื่อปิดปาก นี่เป็นยาที่เหล่านักเวทประจำราชวงศ์ปรุงขึ้นมา ขวดหนึ่งเป็นยาที่ทำให้ตอบแต่ความจริงเท่านั้น ส่วนอีกขวดเป็นยาที่จะตัดสินว่าเธอเป็นเผ่าปีศาจหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่ายาที่มนุษย์ปรุงขึ้นใช้กับเทวทูตไม่ได้ผลยังไงล่ะ แต่ถ้าวางยาพิษฉันก็คงจะต้องกลับไปยังสวรรค์เลย เพราะมันไม่สมเหตุสมผลถ้าฉันไม่ตายนะสิ ถ้าดื่มยานี้แล้วจะปล่อยตัวหม่อมฉันใช่ไหมเพคะ ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะตอบคำถามของฉันว่ายังไงต่างหาก เข้าใจแล้วเพคะ ถึงการพูดโกหกมันจะทำให้รู้สึกผิดอยู่ในใจก็เถอะ แต่มันช่วยไม่ได้นี่นาไหนๆจะทำแล้วก็แสดงให้ดีไปเลยแล้วกัน หืม อะไรของเขาเนี่ย อยู่ๆก็หลบสายตาไปเฉยเลย อย่างแรกเธอไม่ใช่เผ่าปีศาจสินะ ลองดื่มยาขวดที่สองด้วยสิ เพคะ เมื่อกี้ทำไมเธอถึงไปที่นั่น เพราะว่าเดินหลงแล้วก็หลงทางเพคะ แล้วหม่อมฉันก็ตามมาเพื่อที่จะถามทางดู แต่รู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆก็เลยกำลังแอบดูเขาอยู่ รู้จักกับบารอนสเวนเหรอ เมื่อกี้เห็นวิ่งออกไปก่อนที่เขาจะกลายเป็นฝุ่นนี่ ทำไมทำแบบนั้น ละเรื่องนั้น เพราะว่าอยู่ๆก็ได้อยู่ใกล้ฝ่าบาทหม่อมฉันก็เลยเขินมากนะสิเพคะ หม่อมฉันเขินจริงๆนะเพคะ หืม เธอมาจากที่ไหน ทางทิศตะวันตก ชื่อจริงเธอชื่อว่าอะไร ฮาเนียล งั้นสาเหตุที่เธอเอามือแตะริมฝีปากฉันเมื่อครู่นี้คืออะไร เขาเชื่อว่าสิ่งที่ฉันกำลังพูดอยู่นี้เป็นความจริงทั้งหมดใช่ไหม ถ้างั้นก็ ทำไมไม่ตอบล่ะ ปิดบังอะไรเอาไว้ใช่ไหม เพราะว่าหม่อมฉันชอบฝ่าบาทเพคะ ว่าไงนะ หม่อมฉันพูดตลอดไม่ใช่หรอเพคะว่าหม่อมฉันชอบฝ่าบาทมากๆ อยากแต่งงานกับฝ่าบาทเร็วๆ แล้วก็อยากมีลูกหลายๆคนด้วยเพคะ เพราะว่าหม่อมฉันหลงรักฝ่าบาทตั้งแต่แรกพบเลย หม่อมฉันมั่นใจว่าจะทำให้ฝ่าบาทมีความสุขไปตลอดชีวิตด้วยเพคะ แล้วหม่อมฉันก็จะช่วยปกป้องฝ่าบาทจากพวกเผ่าปีศาจ เพราะว่าหม่อมฉันต่อสู้เก่งยังไงล่ะเพคะ ฝ่าบาท ฝ่าบาทฟังที่หม่อมฉันพูดอยู่หรือเปล่าเพคะ นี่ฉันฟังอยู่อะไรอยู่เนี่ย โอ๊ยไม่นะ นี่มันเกินคำว่าลำบากใจไปซะอีก ถือว่าคุกคามกันแล้วนะเนี่ย ฝ่าบาท ฝ่าบาทเพคะ กลับไปได้แล้วล่ะ ไม่กี่วันต่อมา ยาไม่มีอะไรผิดปกติ งั้นก็หมายความว่าคำพูดพวกนั้นเป็นความจริงทั้งหมด หม่อมฉันชอบฝ่าบาทเพคะ ด้วยสีหน้าและท่าทางของเขา อยากแต่งงานกับฝ่าบาทเร็วๆแล้วก็อยากมีลูกหลายๆคนด้วยเพคะ มาซ่อนทางนี้ก่อนเพคะ จะบ้าตาย ให้ตายสิ ทำไมฉันถึงคิดวนเวียนอยู่แบบนี้ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ฝ่าบาทกำลังสับสนกับตัวเองอยู่ว่าจริงๆแล้วที่ฮาเนียพูดนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เขาชอบฉันจริงๆหรือเปล่านะ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามตอนที่ 47 นะคะ ไปก่อนแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ